สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงของคนที่เกิดราศีพฤษภ ราศีพฤษภนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภานะคะ เป็นการดูแบบตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นวันที่อาจจะไม่ตรงกับไทย เป็นการดูดวงทั่วๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงกับใครบางคนอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่าเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ วางไพ่ให้แล้วนะคะ การงาน การเงินความรักของคุณในปี หกสอง นะคะ เป็นภาพรวมๆทั้งปีนะคะ ว่าปีหน้านี้จะเกิดอะไรกับคุณบ้าง ดวงคุณจะเป็นยังไงนะคะ วางไพ่ใบแรก Main Energy หลักของคุณนะคะ ได้ Justice นะคะ Justice ก็คือเป็นคนที่มีความยุติธรรม คุณค่อนข้างจะมีความยุติธรรม เป็นคนที่มีเหตุผล มีความเท่าเทียม เป็นการปรับสมดุล เป็นการตัดสินใจอะไรด้วย ด้วยความยุติธรรมและก็เที่ยงธรรมนะคะ อาจจะ อาจจะเป็นคนที่ทำอาชีพแบบราชการ อาจจะพวก ประมาณตำรวจ ทหาร ข้าราชการ อัยการ ผู้พิพากษา ผู้ที่มีอำนาจทางกฎหมายนะคะ การตัดสินใจอะไรของคุณย่อมมีเหตุผลเสมอ เป็นการที่ มีความยุติธรรมมาก Justice เป็นผู้ชายนิ่งๆ สุขุม รุ่มลึกนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่นิ่งๆ เงียบๆ แต่คิดเยอะก็เป็นได้ค่ะ โอเคค่ะ ไพ่แถวแรกของคุณนะคะ เรื่องการงานของคุณได้ Page of Pentacles Two of Wands Seven of Swords Seven of Pentacles The Devil วันนี้เมื่อกี้ก็ขึ้น The Devil ทีหนึ่งแล้วในในไพ่ของการเงิน มาเจอ The Devil อีก โอเค คือ Page of Pentacles ก็คือคนที่มีความตั้งใจนะคะ เป็นคนที่มีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการที่จะทำงาน คือเป็นคนที่ขยันรอบคอบในการทำงานนะคะ Two of Wands มาบอกว่าถ้าเป็นราชการอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในปีหน้านี้นะคะ อาจจะได้อาจจะได้มีโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกับหน้าที่การงานของคุณอาจจะได้เลื่อนไปชั้นหนึ่ง ถ้าคนทำงาน ถ้าเป็นคนที่ทำงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าทำงานบริษัทก็อาจจะได้รับโบนัสเพิ่ม อาจจะได้ปรับปรับเปลี่ยนตำแหน่ง แล้วก็จะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานปีหน้าถ้าคนที่เป็น ถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการจะได้ขยับขยายกิจการนะคะ Seven of Pentacles บอกว่าอาจจะได้ขยายกิจการ เป็นการงานที่มั่นคงแล้วก็ค่อนข้างจะดีทีเดียว แต่ให้ระวังการทำอะไรลับหลัง ไม่คุณไปทำอะไรลับหลังคนอื่น ก็มีคนอื่นมาทำอะไรลับหลังคุณ มันสลับกันนะคะ คิดได้สองอย่าง ถ้าคุณไม่ทำเขาก็อาจจะทำอะไรลับหลังคุณ The Devil เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ The Devil อาจจะเรื่องของการงานอาจจะมีการ อะไรทำงานอะไรที่มันผิดพลาด ทำงานอะไรที่มันไม่ค่อยสุจริตเท่าไหร่ อาจจะแบบมีกินใต้โต๊ะไหม ลักษณะของการที่ทำอะไรลับหลังคนอื่น แทงข้างหลังคนอื่น หรือคนอื่นทำกับคุณก็เป็นได้นะคะ ไม่ได้บอกว่าเป็นคุณแต่อาจจะกลับกันซึ่งเป็นคนอื่นที่ทำกับคุณ ให้ระวังการขึ้นโรงขึ้นศาลในด้านของการงาน อาจจะมีคดีความ อาจจะมีคดีความเรื่องการงานที่ทำไปอะไรที่ทำไปแล้ว หรือคนอื่นอาจจะมีมาทำกับคุณ อันนี้ตีได้ทั้งสองอย่างนะคะ โดยภาพรวมๆของการงานในปีหน้า ก็ถามว่าน่ากลัวไหม ค่อนข้างดีนะคะ แต่ให้ห่วง The Devil ไว้ กับ Seven of Swords ที่ คุณทำลับหลังใครหรือใครทำลับหลังคุณ การไม่ซื่อ การทรยศ การหักหลัง ถ้าทำงานในปีนี้เนี่ย ถ้าได้หุ้นส่วนที่เป็นคู่คิดจะดีมากเลย เพราะว่าการทำงาน Two of One มาบอกว่าถ้ามีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจจะดีมาก อาจจะเป็นแฟนก็ได้ อาจจะเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติกันก็ได้มาเป็น หุ้นส่วนที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำ จะทำให้ประสบความสำเร็จอย่างดีในการงาน แต่ให้ระวังคนทำอะไรลับหลัง ให้ระวังคนทรยศ ให้ระวังคนคิดไม่ซื่อ ระวังไว้นะคะ ถ้าคุณไม่ทำเขา เขาอาจจะทำคุณนะคะในปีหน้า แถวที่สองนะคะ เป็นความ เป็นการเงิน การเงินนี่ขึ้น Knight of Pentacles King of Wands Four of Wands Seven of Wands T Ten of Wands โอ้แม่เจ้า ไม้เท้ามาล้วนๆนะคะ ไพ่ความคิดมาล้วนๆปีหน้านี้การเงินของคุณค่อนข้างมั่นคงนะคะ มีงาน เอ้ย เป็นการเงินที่มั่นคง ดูสวยๆ ดูรวยๆ ดูมีเสน่ห์ ดูแบบเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชายที่ดูมีเสน่ห์ มีงาน มีเงิน ค่อนข้างจะมั่นคง เพราะมีงานที่ดี เงินก็มาดีๆ รู้สึกว่าจะมีความมั่นคงมาก King of Wands ก็เหมือนกัน เป็นคนที่ร่ำรวย เป็นคนที่ เป็นผู้หญิงที่เฉลียวฉลาดเก่ง เป็นคนที่ เข้ากับคนได้ง่ายการเจรจาค้าขายคงไปด้วยได้ดีนะคะ มีความสุขในด้านครอบครัว มีความสุขในด้านของของครอบครัวซึ่งมันดี แต่ในการเงินของปีหน้าค่อนข้างจะบุกบั่น เจ็บปวดแบกเหนื่อย เห็นไหมคะ Ten of Wands แบกค่ะ แบกภาระอันหนักอึ้ง อาจจะได้เงินมาเยอะก็จริง แต่ต้องแบกภาระพี่น้องญาติสนิท อาจจะต้องเอาเงินไปช่วยเหลือทางญาติทางพี่ทางน้องหรือทางใครก็แล้วแต่ เงินที่ได้มามาจากความยากลำบากพอสมควรค่ะ ทั้งหนักและเหนื่อย ต้องต่อสู้ดิ้นรนพอสมควรไม่ใช่ได้มาอย่างสบายๆนะคะ เพราะฉะนั้นแต่การเงินเหนื่อยและหนักแต่ก็ได้มา ได้มา อือฮึ ภาพรวมๆการงานกับการเงินค่อนข้างดีเหนื่อยหนักแต่ก็ได้เงินดีนะคะ ให้ระวังนิดนึงเรื่อง The Devil เท่านั้นเอง ไพ่ของความรักนะคะขึ้น Six of Cups Four of Cups Eight of Swords King of Swords Eight of Pentacles อืมในเพนในความรักยังขึ้นยังขึ้นเรื่องเงินให้คุณอยู่เลย คุณทำงานที่อาจจะเป็นงานเก่าๆ งานซ้ำเดิมๆก็จริง แต่คุณก็ได้งานได้เงินที่ค่อนข้างจะคุ้มอยู่ การเงินดูสดใสค่ะ ค่อนข้างจะสดใสมากในการเงินของปีหน้านี้อาจจะได้มีคนที่ไม่ได้มีเงินเก็บปีหน้าอาจจะทำงานทำเงินหรือขยับขยายกิจการได้เป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านความรักอาอาจจะมีความรักกับคนเก่า อะไรที่เป็นเก่าๆเพื่อนเก่า เพื่อนเก่า เพื่อนที่เป็น ที่เป็น ได้อาจจะได้เจอเพื่อนเก่ารักเก่า หรืออะไรเก่าๆพวกนี้ค่ะ กลับไปเที่ยวบ้านเก่าก็ได้นะคะ อาจจะได้เจอรักแรก อาจจะได้เจอคนรักเก่า ถามว่าเอาไหมคะ ไม่น่าจะเอานะ Four of Cups มาบอกว่าคิดอยู่ค่ะ มีให้เลือกเยอะแยะเลย แต่คิดอยู่ไม่อยากได้ ยังนั่งเฉยๆอยู่ไม่อยากเอาค่ะ ไม่อยากรับ มีความรักใหม่ๆเข้ามาก็เหมือนกันค่ะ มีมานะคะ แต่ก็ยังไม่เอาค่ะ ยังคิดหนักอยู่ King of ว่า King of Wands มีผู้ชายคนหนึ่งหันหน้าเข้าหาคุณเนาะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะ เป็นคน คนคนนี้เป็นคนที่เก่ง King of Swords เป็นผู้ชายที่เก่ง เห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ ถือดาบอยู่ ถือดาบอยู่ ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่เก่ง เป็นผู้ชายที่ฉลาดมาก เป็นคนที่นุ่มลุ่มลึกสุขุม เป็นคนที่มีความชัดเจน เป็นคนที่ใช้สมองมากกว่าหัวใจ เป็นคนที่คิดเยอะ ใช้เหตุผล มีความคิด ไม่ค่อยโรแมนติกหรอกค่ะ พูดจาตรงๆ ดูความรักบางทีก็น่าเบื่อด้วยซ้ำ เป็นคนแบบนี้ ซึ่งคุณไม่ค่อยมองเห็นความรัก ไม่ค่อยจะ จะ ไม่ได้เห็นความรักสำคัญ มองแล้วตัวคุณเองจะมองไปหากินหาเงินมากกว่ามองของในเรื่องของความรัก ถึงจะมีใครเอาความรักมาให้ก็ยังต้องเลือก ไม่อยากจะได้ด้วยซ้ำ <laughs> ไม่อยากจะได้ใยดี คือแบบอาจจะมีมาให้เลือกเยอะ อาจจะมีขนมจีบมาขายขนมจีบกันเยอะก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็เหมือนแบบเบื่อหน่ายอะ อารมณ์แบบเบื่อหน่ายไม่อยากได้ใยดี แต่อาจจะมีเข้ามาค่ะ เลือกหรือไม่เลือกก็แล้วแต่ แค่อาจจะเป็นคนที่แค่เจอก็ได้ เป็นรักเก่าที่อาจจะพบ ผ่านมาได้เจอ ได้พูดได้คุย อาจจะไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ความหมายของไพ่ ไม่ได้เป็นการกลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะได้เจอทางแชททางไลน์ อาจจะได้เจอทาง กลับไปบ้านอาจจะได้เจอ อ้าว คนนี้เคยเป็นคนรักเก่าอะไร puppy love ประมาณเด็กๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าจิตใจของคุณจะเน้นไปทางหากินหาเงินซะมากกว่าหางานหาเงินทำงานทำเงิน ไม่ค่อยเอาความรักเป็นหลักสักเท่าไหร่ ในปีหน้าของคุณก็ ก็จะไปได้สวยอยู่ทั้งงานทั้งเงินค่ะ อาจจะได้ สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาเยอะอยู่ อาจจะได้ร่ำรวยด้วย คนที่เคยลำบากอยู่ก็จะได้มีโอกาสใหม่ๆ อาจจะได้งานใหม่ อาจจะได้ขยายกิจการ อาจจะไปเปิดร้านเพิ่ม ร้านนี้ดีอยู่แล้วไปเปิดใหม่ ไปเปิดเพิ่มได้เงินเพิ่ม ลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นได้ โอเคค่ะ ของโคราศีพฤษภนะคะ ก็ภาพรวมๆปีหน้า ดูดีค่ะ ดูไม่น่ากลัว แต่ก็ระวังเรื่อง คนที่จะหักหลังนิดนึงละกัน คนที่ทำอะไรลับหลังเรา คิดไม่ดีกับเรา อาจจะเป็นศัตรูในที่ลับที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนข้างกายเราก็ได้ คนข้างกายคือคนรอบตัวเรา คนที่น่าซื่อๆ อาจจะคิดคดทรยศต่อเราก็ได้นะคะ ลองดูแค่ระมัดระวังไว้ ขอบคุณมากค่ะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเหตุการณ์วันนี้ถ้าได้ดูคลิปนี้ แล้วต่อไปเดือนหน้าเดือนต่อไปเดือนต่อไปถึงหกเดือน ถ้าคุณเจอปัญหาเหล่านี้ช่วยกลับมาคอมเมนต์คลิปให้ด้วยนะคะ อยากรู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ